เอาละครับนะครับ อยู่กับ จันมานะครับ AW 82 GV นะครับ หน้าลมนะครับ ไถหน้าลม หน้าน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ทางอื่นก็บ่รู้นะครับว่า เกี่ยวแบบใดนะครับ แต่ว่าทาง แถวบ้านเนี่ยมินก็ นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่เครื่องนะครับ ใส่เครื่องกันเบิดแล้วนะครับ รวดเร็วนะครับ แต่ก็นะครับลำบาก ย่ามตากนิดนึงนะครับ ต้องเสียพื้นที่ตากนะครับ แต่ว่าก็เร็วครับใช้เวลา ครับ ไร่หนึ่งแบบนะครับ20 นาทีก็จบนะครับ 20-30 นาทีก็จบนะครับหน้าน้ำลมๆลงสีนะครับ แดนยำแป๊บเดียวนะครับ ล้อแท็ก นะครับ แน่นดีนะครับหน้า ครับน้ำก็เลิกเติบอยู่นะครับ น้ำก็ เครื่องแข็งนะครับ แต่ว่าก็ นะครับเคลื่อนตัวดีนะครับ หน้ามันแน่นแล้วนะครับ ครับหน้าเกี่ยวเขานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนะครับ พื้นข้างล่างมันแน่นอยู่นะครับแรงยำนะครับ ความคล่องตัวก็นะครับสูงอยู่นะครับตรงนี้ครับครับ ตานี่กับตาสุดท้ายแล้วนะครับ ไป สองกองแล้วนะครับ มี ขนาดจุของ ถังนะครับ น่าจะประมาณ800 700-800นะครับ700-800กิโลกรัมนะครับ ครับ เป็นตัว ขนาดกลางนะครับบ่แม่นตัวขนาดใหญ่ถังใหญ่นะครับ เกี่ยวสบายนะครับ รวดเร็ว นะตัวขนาดกลางก็ดีนิดนึงนะครับมันบ่หนักปานใดนะครับ ความคล่องตัวก็สูงนะครับหน้าน้ำหน้าลมก็ไปได้เลยครับ สังเกตตรงนะครับลงไปเครื่องแพ็คนะครับ มื้อเช้าแอดมินก็ทำการมอบ เข้าไปอย่างน้อยนึงนะครับ เหยียบลงเลยนะครับ โน้มเขาลงแล้วก็เหยียบเลยนะครับ สองแถวนะครับ เหยียบลงสองแถวล้อนะครับ ก็เสียเวลาตากนะครับ แต่ว่าก็รวดเร็วนะครับ หน้าไฮ่นี่ 1.1 นะครับ 1.1 ไร่นะครับ 1 ไร่ 1 งานนะครับ หน้าตานี้นะครับ หม่องตกกล้าไว้ <laughs> ตกกล้าไว้นะครับ พวกนั้นดำนะครับ พวกนั้นดำ หม่องตกกล้าไว้ยังเขียวอยู่พี่น้อง ใหญ่บ่ทันกันนะครับ หม่องนี้ยังเขียวอยู่ ใหญ่บ่ทันกันครับ อันนี้ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าดำ อันถอนมาจากมุมนี้นะครับ ถอนมาจากมุมนี้มาดำนะครับ ครับ หน้าหว่านบ่ค่อยได้ผลดีปานใดนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้หน้าหว่านแย่นะครับ ครับ หน้าดำได้ผลผลิตดีนะครับ แต่ก่อนก็นะครับ หว่านแล้วก็มาพัฒนาเป็นดำนะครับ ตอนนี้ทุกมื้อนี้เริ่มกลับมาเฮ็ดนาหว่านกันหลายนะครับ ค่าใช้จ่ายมันสูงก็เลยพากันเฮ็ดนาหว่าน มันถูกกว่า แต่ว่าผลผลิตก็น้อยนะครับ สู้นาดำบ่ได้พี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ค่าแรงมันแพงนะ <laughs> นะ แต่ว่าก็นะครับ แอดมินก็ยืนยันว่านาดำนะครับ ผลผลิตดีกว่านาหว่านนะครับ เอา ความคล่องตัวสูงอยู่นะครับ ข้าวก็บ่ค่อยหล่นนะ สังเกตเบิ่งข้าวบ่ค่อยหล่นนะครับ ข้าวมันบ่ทันได้แก่เต็มที่นะครับ กำลังแก่นะครับ กำลังสุก กำลังหมาดๆ นะครับ ครับ บ่ทันได้กรอบนี่ข้าวก็บ่หล่นนะครับ ข้าวก็บ่หล่นนะครับ ความคล่องตัวก็มีนะครับ ถ้าเป็นข้าวแบบแห้งกรอบๆ เนี่ยก็หล่นหลายอยู่นะครับ ครับ นี่เพิ่นกำลังเก็บขอบอยู่นะครับ